นี่เด้อเนาะ สุขศาลา สุขศาลา หรือว่าคลินิกใกล้บ้านแพรวาเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจะว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ทุกท่านเนาะ มื้อนี้แพรวากะสิมาให้เบิ่งนะคะ อ่าโรงพยาบาลเนาะหรือว่าอานามัยหรือว่าโรงหมออยู่ทางบ้านนอกอยู่ในชนบทนะคะ ที่ได้ อ่ารับ ทุนหรือว่ารับการอ่า เงินระดมทุนช่วยเหลือจากทางต่างประเทศเนาะจ้ะอิหยังต่างๆนานานะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ช่วงนี้เนาะ เพิ่นก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการที่แบบว่าอ่าดาราชื่อดังเนาะค่ะหรือว่าอ้ายโตโน่ภาคินนั่นเองนะคะ ทุกคนที่ ได้มีการระดมทุนเนาะโดยการอ่า ว่ายน้ำนะคะข้ามแม่น้ำของเพื่อที่จะไปซอยเนาะโรงหมออยู่ทางฝั่งลาวนะทุกคน แต่ณที่นี้ก็เลย เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหลายๆท่านเนาะอยากให้แพรวาเว้าว่า เงินที่อ่า ช่วยเหลือจากที่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยซอยเนาะทุกคน แต่เป็นหยัง อ่ามันเกิดความสงสัยให้แก่ประชาชนคนลาวหลายๆคนเนาะว่า โรงหมออยู่ทางฝั่งลาวหรือว่าอิหยังต่างๆ ถึงว่าได้ปิดทำการว่าบ่มีเงินนะ ซื้อยาหรือว่าบ่มีเงินชำระหนี้สินที่ว่าค่ายาอิหยังต่างๆนานาทุกคนก็เสียอ่าก็เป็นคำถามหลายๆท่านเนาะที่ถามมาแพรวาก็บ่รู้คือกันนะคะว่า มันจะเป็นไปได้จั่งใดเพราะว่า โอกาสที่คนลาวเรานี่ได้รับมา จากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนเนาะหรือว่าจากน้ำใจของคนไทยเนาะที่เพิ่นได้ให้การช่วยเหลืออิหยังต่างๆนานานะคะ แต่เป็นหยังคือหายไปในแค่บ่กี่เดือนนั่นเองเนาะก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนสงสัย และถามว่ามีความกังวลบ่เกี่ยวกับการที่แบบว่า อ่ารักษาอิหยังคือบอกเลยนะทุกคนว่าแพรวานั้นเป็นคนหนึ่งเนาะที่แบบว่า บ่เคยเข้าโรงหมอใหญ่ๆอ่ะโดยเฉพาะเนาะในครอบครัวนะคะ แต่ว่าจะมี แต่ว่าถามว่ามีความรู้สึกแนวใดคือเป็นความรู้สึกที่กังวลใจมากๆนะคะ จริงๆ เพราะว่า จากที่คนที่อยู่บ้านนอกอ่ะเราบ่ทันได้มีเงินหรือว่าประชาชนคนที่อยู่บ้านนอกเนาะ แบบว่าบ่มีเงินที่จะเข้ามารักษาอยู่ไทยแม่นบ่แต่ก็ยังแบบว่าเออถ้าว่ามีโรงหมออยู่ในลาวบ่อนใดมันดี เราก็ยังสามารถที่จะไปได้นะทุกคนเนาะเราก็ยังแบบว่าจะจ้างรถโดยสารพอจะมีเงินแบบไปປິ່นไปปัวได้ แต่อันนี้คือ ฟังแล้วรู้สึกแบบใจหายเหมือนกันนะทุกคนใจหายจริงๆแหละ และมื้อนี้แพรวาก็สิมาให้เบิ่งเนาะทุกคนที่แพรวาได้กล่าวไปเบื้องต้นก็คือเรื่องการที่แบบว่าจะมีอ่าอนามัยหรือว่าคลินิกนะคะ ทุกคนเพิ่นจะอยู่บ้านแพรวาเพิ่นสิเอิ้นว่าสุขศาลาแต่สุขศาลานี้นะทุกคนเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแฮงของพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนในหมู่บ้านและสิ่งสำคัญเป็นเงินจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากต่างประเทศ ยกตัวอย่างคือประเทศไทย ประเทศอ่าสหรัฐอเมริกา หรือว่าคนลาวอยู่นำกัน อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับการที่ว่าบริจาคและสิ่งสำคัญคือการรักษาคือรักษานะทุกคนบ่ว่าจะไปซักยาบ่ว่าจะเป็นอิหยังแบบว่าอ่าไปตรวจสุขภาพในร่างกายคือเฮาแบบว่าเออเฮาปวดหัวหรือว่าเฮาเป็นหยังอิหยังต่างๆนานานี่คือเพิ่นจะคิดค่าบริการแค่สิบบาท สิบบาทเนาะทุกคนเพราะว่า ยี่สิบบาทเท่ากับ สิบพัน กีบ แต่ว่า ห้าพัน กีบก็เท่ากับ สิบบาท อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน แต่ว่ามีความโชคดีแนวใดโชคดีที่ว่ามันมันบ่ได้แม่นโตอยู่หมู่บ้านของแพรวานะคะทุกคน แต่มันอยู่บ้านบ้านบ้านที่ใกล้ๆกันเนาะ นี่คือมันได้บ่งบอกถึงว่าอ่าต่างประเทศเนาะได้ซอยระดมทุนนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่เพิ่นจะซอยระดมทุนนี่คือได้มาจากไสปัจจัยหลักนะทุกคนก็จะมีอ่าพระอาจารย์เนาะทุกคนหรือว่าพระอาจารย์หรือว่าครูบาท่านหนึ่งเนาะที่เพิ่นมีการที่แบบว่าระดมทุนนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือว่าญาติตนอ่าอ่าญาติโยมอิหยังต่างๆนานานะคะ ทุกคนบ่ว่าจะเป็นต่างประเทศทั้งไทยและอ่าสหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่งประเทศลาวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสาธุอนุโมทนานำเด้อจ้าเนาะอันนี้คือมีอยู่จริงอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า
บ่ได้แม่นบ้านแพรวาได้แต่ว่าไกลกันเนาะขี่รถจักรมากะประมาณสิบนาทีก็ฮอดเนาะหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ประมาณสิบนาทีก็ฮอดสุขศาลาอันนี้ก็คือศรัทธาเนาะยาคูหรือว่าครูบาอาจารย์แล้วก็พ่อออกแม่ออกหรือว่าญาติพี่น้องเนาะบ้านไกลเฮือนเคียง ที่ซอยกันสร้างสุขศาลาหรือว่าคลินิกเนาะเพื่อที่เวลาผู้ใดเจ็บผู้ใดไข้แบบว่าฉุกเฉินหั้นก็มาสามารถมานี่ได้ถ้าว่าเป็นแฮงก็ต้องเข้าในเมืองเนาะเข้าในเมืองปากเซพู้นแหละพาแม่เพิ่นมาหาหมอเพราะว่าแม่เพิ่นเจ็บ แม่เพิ่นเจ็บหลังปวดแอวแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่สบาย ปวดขา เพิ่นให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อ เนาะ อันนี้เป็นช่วงเทศกาล ก็สิมีหมักม่วงพันเตี้ย หันเด้บ่แม่นบ่ บ่มีคนถามบ่ แม่นบ่ มี มีหมอมีหมออยู่ หรือว่ามีแพทย์ มีแพทย์ประจำการอยู่คนหนึ่ง ประจำการตลอดเลยนะ เพิ่นก็สิได้หมักม่วงเนาะพันธุ์น้อยมาปลูกหรือว่าพันธุ์เตี้ยนั่นเอง มาปลูก ก็สิเป็นตะม่วนได้พี่น้องเอ้ยนี่ นะ เนาะเพิ่นก็สิห่อธงไว้ เพื่อบ่ให้ กระรอกกระแลกเข้าไปกัดไปกินเนาะ โอ้สิมีดอกไม้นำนี่ เอาโหยก่อน โหยให้มันออกลูกก่อน นี่ โหยดอกดาวเรือง โหยแล้วก็สิขอแหน่แหละจักหน่อยเนาะ ขอไปโหยอยู่เรือนนำแหละ โหยให้เพื่อนนำแล้วก็สิขอไปโหยอยู่เรือนนำเนาะ ปกติดอกไม้แม่สิมีหลายมาปีนี้บ่เห็น นี่เนาะมันก็แก่แล้วพี่น้องนี่เบี้ยมันเนาะ ก็โหยโหยโหยให้เพื่อนเลย ในระหว่างที่แพรวาถาแม่เขาไปอ่าซักยาเนาะ หรือว่าเขาไปฉีดยานั่นเองนะพี่น้อง แพรวาก็ขอย่างสำรวจตรวจตาเบิ่ง เป็นครั้งแรกอ่าในชีวิตคือกันแหละที่ได้มาแบบว่า ย่างสำรวจตรวจตาแบบคักแน่เนาะ อ๋อแบบนี้มันก็จมน้ำตายแล้วเนาะ ก็หมากกะทินแต่บ่มีหมากกะทิน นี่แหละก็สิประมาณนี้แหละเนาะ สิมีหมากม่วง นี่เด้ ก็สิกว้างขวางใหญ่อยู่แต่ว่า มีหมอหรือว่ามีแพทย์เนาะ มีแพทย์ประจำการอยู่คนหนึ่ง ถ้าแพรว่าจื่อบ่ผิดนะถ้าจื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ โอ้โหตัวนี้ดกขนาดหมักม่วงก็ได้ ดกแห้งตัวนี้ ขอกินนี่เป็นหยังจากลูกจากใด โอ้ หมักม่วงแก้วขมิ้นได้นี่ พี่น้องหมักม่วงแก้วขมิ้น หมักม่วงแก้วขมิ้นได้นี่ โอ้ ตกเลย พี่น้องเอ้ยบักม่วงแก้วขมิ้นบักม่วงแนวมักของแพรวาเลยนี่เพิ่นปลูกบักม่วงแก้วขมิ้นเนาะ เนี่ยโอ้ มีขนมผาวพันเตี่ยพันยางอีก สาธุเด้ออย่าให้ขน้อยบาปเด้อ เห็นผาสีเรื่องๆแล้วขน้อยเด้อบ่กล้าที่จะเอาหอนบักม่วงบัดนี้ นี่เนาะเพิ่นก็สิเอาผ้าเหลืองๆมัดกกไม้อันนี้น่าสิเป็นกกหมักป้างตินี่ คืออยู่เด้อนี่คือหมักป้างเด้นี่ นี่เนาะโอ้สุขศาลาคักเด้อ สุขศาลาเพิ่นงามขนาดเลยพู โอ้ได้เลาะเต็มที่ก็มื้อนี้แล้วนี่ อู้ดอกไม้งามเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ดอกไม้งามเด้อ อู้ต้นอันนี้แฮงงามบัดนี้ ต้นอันนี้แฮงงามต้นกระบองเพชรบ่นี่ โอ้โห นี่นะข่อยมักสองต้นนี่ ต้นนี้ กับต้นนี้ มีธรรมะเครือผุนโอ้ดอกอันนี้ก็มีเด้อบัดนี้ เบิ่งขออนุญาตเด้อย่างส้มดอกไม้เพิ่นก่อน โอ้เพิ่นปลูกคักเด้อคักคัก สุข สุขศาลา หรือว่า อันนั้นอนามัยเนาะ อนามัยในหมู่บ้านในชุมชนแต่ว่าบ่แม่นหมู่บ้านของแพรวาดอกบ้านของแพรวาบ่มีอ่าโรงหมอเด้อหรือว่าบ่มีคลินิก หรือว่าบ่มีอนามัยเนาะแต่ว่าเป็นบ้านไกลกัน นะ อ่ะในระหว่างถาแม่เนาะ นี่แหละก็พาส้มเบิ่ง เดี๋ยวมื้อต่อไปแพรวาสิ พาให้เบิ่งโรงเรียนเนาะ โรงเรียนบ้านแพรวา ว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปหาเด็ดดอกไม้ที่ว่ามันแก่แล้วเนาะ เอาโหยโหยลงก่อน โหยโหยเพื่อเพิ่นมาหดน้ำพอได้ มันออกลูกเนาะ พอให้ได้มันเกิดใหม่นะพี่น้องเอ้ย เนี่ย ขี่รถจักรเนาะพาแม่มา แพรว่าขี่รถจักรหรือว่าขี่มอไซค์พาแม่มานั่นเอง อันนี้ก็เป็นหมักถั่วแห่ หมักถั่วแห่เนาะ หมักถั่วแห่มันหาวเบิดเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดกินติ เอาไปกะนี่เฮ็ดในมันนี่เนาะเอาในมันไปกะในมันไปหว่านนี่ มันเกิดนี่ นี่นะตกลงหลุมนี่ก็หลายพอแห้งเลยนี่คันพ้นตกนี่เกิดดูได้นี่ เนี่ยในมัน กะเอาหว่านลงไปโหยลงไป เผื่อว่ามีคนมาหดน้ำก็สิได้เกิด เดี๋ยวก็สิขอเอาไปปลูกอยู่เฮือนนำเด้อเอาไปหว่านอยู่ในเฮือน พอให้มันได้เกิดเนาะ ได้มีหมักตัวแห่กินตำเมียงหมักตัวแห่โอ้ย หัวคาหัวจิงไข่หัวตะไคร่คักขนาดได้นี่ ตะไคร่กับหัวจิงไข่มันอันเดียวกันบ่ว่าแพรวะ เออก็สิแม่นเนาะพี่น้องอันเดียวกันนี่ เด้อทุกคน <laughs> โอ้ยทรงผมคักขนาดบาดนี้สมาว่าคือเล็กเก๋แถบาดนี่โอ้งามเฮ้ย พี่น้องเอ้ยพี่ว่าก็ ลักเอาเบี้ยมักถั่วแห่เนาะ เอาไปโหยอยู่บ้านหรือว่าจะเอาไปปลูกอยู่บ้านเนาะ ก็คือสิบ่แม่นว่าลักดอกพี่น้องเพราะว่า เพิ่นได้ยินเบิดเลย <laughs> นี่เนาะมันมันแก่หลายหลายมันหาวหลายพุ่นน่ะทางหลัง หาวหลายอีหลีเนาะโอ้ทรงผมแพรว่าคัก ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นดอกคูณเนาะ ดอกคูณงามขนาดเนาะทุกคนอันนี้คือทางเขาเนาะ คันไดทางเขาเพราะว่า แพรว่ามาแต่ทางพูนทุกคนเนาะคนละหมู่บ้านกันเด้ คนละหมู่บ้านกันเด้เดี๋ยวถามแม่ก่อนว่าแล้วหรือบ่แต่ว่าอันซ่อนหมักม่วงนี่แหละดกขนาดพุ โอ้ดกแห้งดกแห้ง ดกคักดกแน่ดกขนาด ดกอเลียรอแล้วหรือบ่แม่ ได้แม่มาเลยเท่าแม่มาเลย แล้วแล้วไป แม่หมักม่วงตก เก็บเอาละแม่ เนี่ยกันในเด็ดมันก็ตกแล้วเนาะ ค่อยนี่แหละ <laughs> ไปพี่น้องพาแม่เมื่อแล้วบัดนี้เด้อ อ่า นี่เด้พาแม่เมื่ออะไรกุญแจรถจักอยู่ไสแล้วบัดนี้ ขี่รถจักรมาเนาะ ดอกคูณในนี้งามขนาดเพิ่นนอนนี่บ่แม่ โอ้ดอก อันนี้คือหนทางมาโรงหมอเนาะ นี่แหละหนทางไปโรงหมอก็ถือว่า โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยสำหรับรถจักร หรือว่ารถมอไซค์ก็พอไปได้พอมอไปมาได้เนาะตอนนี้แม่กำลังแวะถาม ถามป้า แม่กำลังยืนเว้ากับญาติพี่น้องอยู่
เนาะทุกท่านเนาะก็ได้เห็นได้ชมกันแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นอ่าบรรยากาศเนาะภาพรวมที่แพรว่าได้ช่วงที่แพรว่ากลับบ้านนะคะคือช่วงนั้นน่ะแม่ไม่สบาย แม่เพิ่นบ่สบายนะทุกคนเพิ่นรู้สึกแบบว่าอ่า รู้สึกแบบเจ็บรู้สึกแบบเมื่อยหยังต่างๆนานาทุกคนรู้สึกเมื่อยพอรู้สึกเมื่อยนี่ก็หมออ่า อ่าแพทย์เนาะแพทย์หรือว่าหมอประจำอยู่ในอ่าอ่าสุขศาลาหันมีแค่หนึ่งท่านนะทุกคนเนาะที่เพิ่นประจำการอยู่หัน กะ มีแค่หนึ่งท่านและที่นี่หันคือใจ อ่าเพิ่นก็ให้ยามาเนาะทุกคนให้ยามากินให้ยามากินอันนี้คือรักษาอาการเบื้องต้นนะแต่สมมุติว่าถ้าเราแบบว่ากินยาที่เพิ่นให้มาหรือว่าได้ซักยาซักยาหรือว่าฉีดยาหายเมื่อยหยังต่างๆนานาค่ะแต่ว่าอาการเรายังบ่ดีขึ้นเบิ่งอาการมื้อสองมื้อยังบ่ดีขึ้นก็เราก็สามารถเข้าไปในตัวเมืองและทุกคนเชื่อบ่ว่าในตัวเมืองนี่คือแบบ มันก็ บ่ค่อยจะมีนะคะทุกคนเนาะอย่างเช่นน่ะทางบ้านแพรวานะ โรงพยาบาลหรือว่าอ่าโรงหมอนี่ ถามว่ามีบ่อาการที่แบบว่าเอ็กโกเนาะเอ็กโกก็คือเอ็กซเรย์นะทุกคนเนาะอยู่บ้านเพิ่นสิเอิ้นว่าเอ็กโกอันนี้ก็คือบ่มีนะทุกคนเอ็กโกบ่มีเอ็กซเรย์บ่มีเพราะว่าทำเป็นหยังแพรวาถึงรู้เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตที่แพรวาได้ไปหาหมอคือช่วงที่เป็นโควิด เป็นโควิดไม่ใช่ว่าไปตรวจโควิดนะทุกคนแต่แพรวาน่ะกลับบ้านช่วงโควิดและทีเนี้ยแพรวากักตัวกักตัวและทีเนี้ย ลื่นล้ม แล้วก็ขาแพลงทุกคนเดินไม่ได้จนสี่สิบห้าวันแล้วทีนี้แพรวาก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรทำไมมันไม่หายสักทีจนกระทั่งบอกพ่อว่าจะไปโรงไปจะไปโรงพยาบาลไปโรงหมอได้บ่ คือแบบว่าอยากไปหูอยากไปเอ็กซเรย์เบิ่งว่ามันเป็นหยังแต่พ่อบอกว่า เอ็กซเรย์บ่ได้นะลูกเพราะว่าโรงหมอบ้านเฮาบ่มีอ่าบ่มีเอ็กซเรย์หรือว่าบ่มีเอ็กโกถ้าอยากไปแท้ๆต้องเข้าไปในตัวเมืองคือ นั่งจากบ้านแพรวาไปตัวเมืองหันถ้านั่งรถมอเตอร์ไซค์นะทุกคนหรือว่ารถจักรนะ ประมาณ ห้า ถึงหกชั่วโมงนะขั้นอ่าประมาณนี้ทุกคนถ้าไวสุดก็ประมาณสี่ชั่วโมง ช้าสุดก็ประมาณห้าถึงหกชั่วโมงเนาะเพราะว่าเรานั่งรถจักรรถมอเตอร์ไซค์ทุกคน แต่แพรวาก็บอกว่าแพรวาปวดขาเนาะและแพรวาจะหย่อนขาแบบนั่งมอเตอร์ไซค์นะทุกคนแบบ ลุยน้ำลุยไฟแพรวาก็เลยแบบ บ่ไหวนะคะก็เลยจำเป็นก็เลยเป็นเรื่องเล่าเนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลทางลาวอยากจะบอกเลยว่าการรักษาการ อันนี้มันยังบ่ทั่วถึงนะคะทุกคนนี่แหละสิ่งที่แบบว่าน่าเป็นห่วงมากๆนะคะส่วนเรื่องน้ำใจเรื่องสินน้ำใจที่อ่าพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศได้ทำการช่วยเหลือนะและก็ที่มีข่าวต่างๆนานาว่าโรงหมอหรือว่าโรงพยาบาลปิดกิจการต่างๆนานาหรือว่า แบบว่าบ่มีเงินที่จะจ่ายอ่าบ่มียาที่จะจ่ายให้คนไข้หยังต่างๆนานาถามว่ามันมีความกังวลใจบ่ในฐานะที่เป็นคนลาวคนหนึ่งก็ถามว่าห่วงและก็ กังวลใจอ่าห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าแพรวาก็เคยประสบกับปัญหาเรื่องการบ่สบายมาแล้วครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนเนาะโอเคเด้อจาก อี พี นี้นะคะก็แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวด้วยทางต่างประเทศเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวา ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเด้อขอขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะสบายดี